สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อ่ะ วันนี้รายการ GRTC Hybrid Challenge นะครับผม วันนี้อยู่กับ Clan TF นะครับ เป็นการแข่งแข่งจริง โอเค แข่งไอแผนที่ที่แข่งเป็นแผนที่ประจนภัยนะครับผม ผมจะเล่นเป็นจิ้งจอกแล้วกัน เพราะว่าติดใจเมื่อวานซ้อม เมื่อวานเป็นการซ้อมนะครับผม ส่วนนี้เป็นวันแข่งจริงแล้ว จิ้งจอกจะเทสหมวกใหม่แล้วกันครับ แต่ยังไม่ได้หาออฟนะ ว่าจะหาออฟ เดี๋ยวก่อน วันนี้แหละ <laughs> บินไม่ต้องใส่นะครับ โอเค งั้นใส่ เบิ้ล เบิ้ลดิน โข่ง แล้วก็แท็กซี่นะครับผม เต่าใช่ไหมอย่าลืมเปลี่ยนลูกเต๋า โอเค
Welcome.
ลืมอะไรการนางฟ้า โอเค ครบครับ เอาลุย
Start.
อ่ะ
Let's see who goes first.
โอ้ยเขาสายแลนด์มาร์กปะเนี่ย
Yes, you go first. Throw the dice.
โอ้มีหมวกใหม่ด้วย
My turn.
เจอเล่นสายแลนด์มาร์กนะครับผม มา มาดูกัน เปิดสิบแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองเบิ้ลสี่ดูเกาะ โอ้ยไม่เบิ้ล ผมทอยเกินด้วยมั้งอะอ่ะ ไม่เป็นไร
Double.
อ๋อ เขาเล่นสร้างแลนด์มาร์ก แล้วก็มีดูด แล้วก็มี
Taken over.
ค้อนทองนะครับ
Double.
ค้อนทองนี่มีไว้เพื่อไปจุดสตาร์ทแล้วก็สร้างสามหลังไอ้สร้างแลนด์มาร์กได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอสามหลัง โอ้โดนแล้วเกาะเกาะไปแล้ว งั้นไงดีสิบแล้วกันเนาะ หมวกไม่ออกเฮียเข้าไปไหน สาม
Card.
พายุก็มา โดนนะครับ พายุ
My turn.
อืมสิบสองเลยแล้วกัน เบิ้ลด้วยเย่
Ten.
สร้างใหม่ก็ได้ มาดิ สร้างใหม่ สร้างใหม่ สองหลังพอ
My turn.
ถอยสิบแล้วกัน โอ้ย ไม่ออกเลย หมวกผมไม่ออกกี่ล้านเนี่ย สอง สาม สามแล้ว
Five.
โอเค งั้น เท่าไหร่นะ ห้าเหรอ ตัดมันก่อน
Double.
Four. Card.
ทอยสด
My turn.
อืม เบิ้ลสีแล้วกัน โอ้โห นี่เบิ้ลสีพี่เหรอเนี่ยห่วงไม่ออกเลยสองสามสี่สี่แล้วเนี่ย โดนแล้วไง เขาสามป่ะโอ้โหเขาสามแล้วเขาเล่นสามแล้ว โอ้ยโดนแล้วโดนตัด งั้นงั้นงั้นหือ
Your search area has taken over.
ขอออกเถอะเออ
Double four.
ว่าจะไม่มา
My turn.
งั้นสองเลยครับขอเบิ้ลขอเบิ้ล
Nine.
อือหือ เอาแล้วไม่มีเมืองแล้วเขามี โอ้เขาเบอร์สองจบได้นะน่ะ เฮ้ยเสียว โอ้ยแลนด์มาร์กมาค้อนก็มาอะไรก็มา
My turn.
ตัดก่อนก่อน
Construction of ruins. Double.
สวยสวยสวย
Twelve. Oh no!
โอ้ย
You took over the search area.
บินละฮะ ด่วนไหมฮะ
Double. Twelve.
ไม่มีใครเล่นตีบอสเลย โอ้ยยังไงดี
Dice. Your search area has been taken over. Please select the required search area.
เอาเลนมาร์กดีกว่า เออเออเอาเลนมาร์กก่อน อ่า
Do you want to play a Oh, no! You took over the search area. Construction of ruins.
โอ้โหย โอ้ยออกด้วย
My turn. Construction of ruins.
เอาไงดีอ่ะ งั้นสามไม่ได้อะอันตรายจัง สิบสองก่อน
Double.
หาเงินแป๊บ <laughs> มีแวะหาเงิน เอากะรวยเลย
Eight.
โอ้ย
You lose.
เบิ้ลสี่นะ อ่ะ โอ้โหสงสัยจะได้ตีบอสแล้วมั้งเนี่ย อืม ไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันไม่เบิ้ลให้อ่ะกะปล่อยเบิ้ลนั่นน่ะ งั้นสิบสองเลย ออกอีกแล้วอ่ะ
My turn. Construction of ruins.
นี่พี่จะเล่นสายแลนด์มาร์กไหม
My turn.
โอ้ย
Do you want to close your card?
เอาแล้วตัดไหมเนี่ย
Card.
โอ้โหโดนอีกอะ สวยแล้ว ไปตกของเขาเองไงเนี่ยงงเลย งงเลยครับ ไปไหนดีอะ ไม่รู้สองก่อน เอาขายสิครับ พอไหมน่ะ ขายไปก่อนขายไปก่อน ยอมไหมก่อน โอ้ยพระเจ้า สวยเลยฮะตอนนี้ ขอเบิ้ลหน่อย โอ้ยงั้นผมตีบอสเลยนะ เลือกแค่เนี้ยจะตีละไม่สนละ เออเอาเงินมาให้หน่อยดิ ตัวเอง ยังมีมา ซื้อฟรีอีกแล้วเนี่ย เออ ได้ ตรงนี้ต้องตีบอส ทีเดียวตายไม่ตายต้องสองทีนะฮะ ตีเต็มเลยกัน สามเจ็ดสิบถ้าคูณสองก็เป็นประมาณหกเจ็ดร้อยโอเคกดเลย โอ้ออกมาเนี่ยสวยครับ โอ้ยตีตายไหมน่ะ ยังยังยังเว้ย ยังไม่ตาย แปดร้อยยังไม่ตาย โอเคโอเคเสาหน้าเสาหน้ามีลุ้นเสาหน้า ถ้าเข้าสิบสองนะโอ้โหสวยเลยน่ะ โอ้ยดูดกูอีกโอ้ย อะไรจะขนาดนั้นล้มแล้วมั้งน่ะ โอ้โห ขายนี่ ขอเบิ้ลเถอะขอบินก็ได้ โอ้ยยังบิน ก็ my god ทำไมมันโหดร้ายเช่นนี้ โอ้ยเบอร์สองอีก
Two.
นะครับเขาต้องจบหกนะครับ ทุกคนครับ โอ้โหไม่รอดครับ บินให้ตื่นเต้น โอเคครับเกมแรก
Got it.
แพ้ไปอย่างอนาถ โอเคถ้าจะเล่นอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าพี่จะเล่นแลนด์มาร์กกับผม ได้ จัดให้แลนด์มาร์กใช่ไหม จะดูใช่ไหมฮะ มา แลนมาก็แลนกลับ มามา มา
Greetings.
แป๊บหานางฟ้าแป๊บ มา จะแลนก็แลนมา
Start. Let's see who goes first.
ไม่จิ้งจอกแล้วมาคนแรกมา
You're second.
โอ้ยไม่ได้อีก ทีเนี้ย สามหลังกันมันละ หืม ไม่ออกโอ้ยสองหลังเหรอ เขามีนั้นนี่หว่าเขามีคอนนี่หว่า
My turn.
ไม่เป็นไรครับไม่กลัว
Double. Ten. Do you want to play a shield? Oh, no! You took over the search area. Double. Twelve.
โอ้ยแบบนี้มัน
Six.
แบบนี้มันมันสร้างสามหลังแรกไม่ได้หว่าลืม โอ้ยตายแล้ว
Eleven.
อย่าดิ เออ
Double. Two. My turn. Eleven. Card.
อาย
Seven.
เอาแล้วเขาสร้างแล้วหรือเปล่า นั่นไง เอ้ยของเขาไม่ออกโอ้ยออกอีกแล้ว
My turn. Construction of ruins. Four.
เอาเว้ย สามหลังบ้างดิ เอาสิ เอาสิเอาสิมา
Construction of ruins. Double twelve.
เฮ้ยเหยียบเสาแล้ว เมื่อกี้เนี่ยเสียดายเนาะน่าให้โอกาสตีบอสอีกสักรอบได้ลุ้นซะหน่อย เอาซื้อไปซะงั้น โอ้โหบินอีก ซื้อต่อฟรีอีก
Your search area has been taken over.
โอ้ยจบ <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมจะขนาดนั้นล่ะ
Nice.
มีอะไรออกก็ออกอย่างซะขนาดนั้น
Area has been taken over.
โอ้โห
My turn. Construction of ruins.
เออ ให้ออกบ้างได้ปะขอออกหน่อย ออกหน่อย โอ้ย
Eleven.
อื้อหือ โอ้โห
My turn. Construction of ruins.
นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วเชียว
Do you want to play a shield card?
โอ้โห
Oh, I no. Double. Two. Do you want to play a shield card?
โอ้โหใช้ สิ
Shield card has been
โดนตัดอีก อืม
My turn. No.
ทำไมเป็นจังซี่ ขอดูดตังค์หน่อย โอ้โห ไม่ดวง
Construction of ruins.
<laughs> โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดี โอ้ น่ากลัว
My turn.
ไปไหนดีอ่ะสิบนี่คงตายแน่ ขอเป็นสี่ก็ได้ไหม
Double. Four.
โอ้โห จะวัดสิบสอง จะไปเหยียบสิบสองก็กลัวครับผม ขอบ้างดิ เก้าสิบสิบเอ็ด โอ้ไกลไป สิบเก้าไม่ออก ชิบหายแล้ว โอ้ ตาย อย่างนี้ตาย ตายอย่างเดียว ครับ
My turn.
โอ้ไปไม่ได้เลย งั้นโดนเหยียบแน่
Double. Two.
โอ้ ออกเว้ย
My turn. Construction of ruins.
อยากเบิ้ลสี่อีก เออ เอาเว้ย บอสตัวนี้ ผมต้องไปยาวๆแล้วครับผม
Double.
โอ้ย อะไรขนาดนั้น โอ้ย ยังไม่ออกเว้ย ตัดไม่ได้ ไม่มีตังค์
My turn.
โอ้ยมีตังค์ไหมเนี่ย
Oh no!
โอ้โห บิน โอ้โหคุณพระเจ้า
Search area. Construction of ruins.
ขอบคุณ จะร้องไห้ เฮ้ยผมมีเกาะไหมน่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่
Please select the required search area.
ถ้าไปเมืองนี้ไม่รู้เงินจะพอซื้อไหมครับเมืองข้างบนนะครับ ไม่น่าจะพอนะครับ เล่นบอลแม่งเจ็ด สามร้อยหกสิบ เกือบถึงแปดร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยใช่ไหม โอ้เขาตีตายงั้นเราต้องตีประมาณ ตีสูงสูงหน่อยกันถ้าคูณสองเดี๋ยวตาย อืม โดนแน่เสาหน้า อย่าเบิ้ลเออ
Card. My turn.
แปด โอ้โหขี้หมดอ่ะ สวยแล้ว สิบเอ็ดเหรอ อ่าสิบเอ็ด โอ้โหหกสิบ โดนหลอยเนี่ยโอ้โห โอ้ยไม่ กูขี้หมด โอ้โห ตายอย่างนี้ตายตายแพ้ <laughs> โอ้ย ทำอะไรก็ตาย โอ้โห โอเคครับ ยอมรับโดยดีครับวันนี้ ไปพลาดตกเมืองเขาเองครับเมื่อกี้
Welcome.
โอเคครับก็ขอบคุณแคน ที เอฟ ด้วยนะครับเดี๋ยวผลแข่งขันจะแจ้งใต้คลิปแล้วกันครับ โอ้นี่รู้สึก ว่าแล้วคิ้วขวากระตุกทั้งวันเลย <laughs> เกี่ยวไหมอ่ะ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับดูสนุกดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ โอเคแล้วเจอกัน see you again next time บ๊ายบาย